2 แถม 1 และแถมกระเป๋าเล็กให้ด้วย <laughs> ราคาเท่าไหร่คะ
ครับ
แสดงว่าอยากได้กระเป๋าแล้วสิเพราะว่ากระเป๋าของ
ครับ
Perfecta สวยมากๆคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ใครที่อยากจะได้กระเป๋ากันอยู่นะคะไม่ต้องกระเป๋าเล็กค่ะวันนี้อาจารย์เจแจกกระเป๋าใบใหญ่เลย
ครับ ครับ ใช่ครับผม
เพียงแค่คุณผู้ชมค่ะนี่เลยค่ะสั่งซื้อในเซ็ตสวย Perfect ของเราในวันนี้นั่นเองค่ะสวย Perfect Perfect ยังไงประกอบด้วยอะไรบ้างแน่นอนค่ะหน้ากระจ่างใสไร้ฝ้ากระรอยสิวและไร้ริ้วรอยนั่นเองค่ะประกอบด้วยนะคะคุณผู้ชม night cream ค่ะแล้วก็ day cream นะคะยังอยู่กับเราค่ะและเพิ่มเติมความ
ครับ
perfect เข้าไปด้วยเซรั่มนั่นเองค่ะแก้ปัญหาริ้วรอย
ริ้วรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้านะครับ
เหี่ยวย่นช่วยยกกระชับใบหน้าได้ด้วยไม่ต้องพึ่งโบท็อกกันอีกต่อไปคุณผู้ชมค่ะเซตนี้ค่ะ
ครับ
Night Day Serum และนี่เลยนะคะกระเป๋าใบใหญ่นั่นเองนะคะ
ครับผม อันนี้ด้วยนะครับ
ที่คุณผู้ชมอยากได้ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ย
ครับ
เหลือไม่กี่ใบแล้ว
ใช่ครับ
จริงๆนะคะ
เดี๋ยวน้อยลงนะครับ
เหลือน้อยลงเพราะนั้นเทปสัปดาห์ที่ผ่านมายังมีคือเจ้าใบเล็กๆให้เราได้เห็นตอนนี้
ครับ
เหลือแต่ใบใหญ่กันเลยทีเดียว
ใช่ครับ
คุณผู้ชมต้องรีบนะคะ4สีให้เลือกกันได้ค่ะ Night Cream Day Cream นะคะแล้วก็เซรั่มพร้อมทั้งกระเป๋าใบใหญ่1ใบนะคะในราคาเพียง
ครับ
3,290 บาทคุณผู้ชมคะจากราคาเต็มเนี่ย 8,200 เลยนะคะแต่วันนี้คุณผู้ชมเป็นเจ้าของได้แค่ 3,200 กับอีก 90 บาทให้เฉพาะ10สายแรกเท่านั้นค่ะและถ้าเกิดคุณผู้ชมเป็นผู้โชคดีที่โทรติด 1 ใน 10 สายแล้ว
ครับ
อยากจะโชคดีกว่านี้
ครับ
คุณผู้ชมแค่ชำระเงินมาก่อนด้วยการโอนเงินเข้ามาก่อนนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมจะได้นี่ไปเลยค่ะอีก 1ชิ้นนั่นก็คือโฟมล้างหน้า
ครับ ครับ ตามนี้เลย
มูลค่า800 บาทนะคะของ
ครับ
Perfecta นั่นเองทั้งหมดนี้ 1 2 3 4 5 ชิ้นคุณผู้ชม
ครับ
ราคาเดิม 3,290 บาทนะคะ
คุ้มมากเลยได้5ชิ้นเลยนะครับ
คุ้มมากเลยนะคะแล้วก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะสำหรับสบู่
ครับ
มังคุด
ใช่ครับ
นะคะที่ช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของสิวนะคะแล้วก็กระชับรูขุมขนลดกลิ่นกายนั่นเองนะคะ Perfecta
ครับ ครับ แอคเน่ เคลียร์ครับ
Acne Clear นะคะซื้อ3แถม
ใช่ครับซื้อ3 แถม1นะครับ
1 นะคะ ในราคาก้อนละ350 บาทนั่นเองค่ะเอาล่ะเรามาอยู่กันต่อค่ะสำหรับเรื่องราวดีๆที่บอกว่ายังมีอีกเพียบเพราะว่า
ครับ ครับ
เพียบจริงๆคุณผู้ชม
อัดแน่นมากเลย
แน่นมากเลยทีเดียวนะคะจดหมายค่ะจากคุณผู้ชมทางบ้านนั่นเองนะคะส่งมาจากนี่เลยท่าม่วงกาญจนบุรีเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชมขานี่เลยนะคะ ส่งมาบรรยายค่ะชื่อคุณณัชพรจิตเจริญนั่นเองผู้โชคดีของเรานะคะที่จะได้รับโฟมล้างหน้าไปคุณผู้ชมขาเขียนบรรยายมาอย่างมาก
ครับ
นะคะคุณผู้ชมจะเห็นเลยว่าแน่นเลย แน่นเลยทีเดียวนะคะแต่ไม่ใช่แค่นี้ค่ะเพราะว่าไม่พอสองหน้าคุณผู้ชมค่ะ
สองหน้าเต็มๆนะครับ
สองหน้าเต็มๆบรรยายกันตั้งแต่เรียกได้ว่าแรกเริ่มเลยตั้งแต่อายุ
ครับ ครับ
12-13 ปี
ครับ
มีปัญหาในเรื่องของเป็นคล้ายๆเหมือนกลากน้ำนม
ใช่ครับ
ที่อาจารย์เคยเล่าให้ฟัง
ครับ
ก็หาสารพัดวิธี คิดว่าแต่เป็นกลาก
ครับ
เอาคุณรัชพรเนี่ยเอาซีมาโลชั่นมาทาคุณผู้ชมปรากฏว่าหน้าไห
ครับ
ม้จากนั้นก็อุ๊ยตายแล้วหาสารพัดครีมเลย
ยิ่งเครียดเลยยิ่งหาอะไรมาประเดประดังบนใบหน้านะครับ
โอ้โหจากนั้น คุณรัชพรบอกว่าจากนั้นเนี่ยครีมสารพัดยี่ห้อเข้ามาในชีวิต แล้วไม่หายแย่ลงไปเรื่อยๆทั้งสมุนไพรทั้งสูตรธรรมชาติทั้งทุกอย่างใช้มาหมดแล้ว
ครับ
ไม่หายเลยจนกระทั่งก็เป็นอยู่อย่างนั้นจนโตขึ้นมามีน้อง
ครับ
อุ้มท้องคลอดน้องเสร็จแม่เจ้าน้ำหนักก็ขึ้นอีกหน้าที่ค้ำอยู่ก็ยังไม่หายตอนนี้อ้วนกว่าเดิมด้วยเนี่ยคือฟังแล้วเครียดจาก48พอมีน้องปุ๊บเป็น
ครับ ครับ
60เลี้ยงลูกเองลงไป3กิโลหรือ57 ก็ยังเครียดอยู่ค่ะจนกระทั่งเลี้ยงลูกไปดูทีวีไปคุณผู้ชม
ครับ ครับ
ดู TCC แล้วก็ดูรายการ
ครับ
Healthy Zone เจออาจารย์เจตนี่แหละ
ครับ
นะคะก็เลยได้มีการสั่งซื้ออาหารเสริมไปทานก่อน
ครับ
Perfecta White นะคะแล้วก็ในเรื่องของ ขอประทานโทษนะคะอาหารเสริม
โทสลิม
เจ้าตัวสลิม
ครับผม
นะคะกับตัวไวท์2ตัวเลยนะคะพอรับประทานไปน้ำหนักลงคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
ทานไปแค่ไม่เท่าไหร่เอง
ครับ
นะคะบอกว่าเดือนแรกเนี่ยเดือนเดียวคุณผู้ชมน้ำหนักลงไป3กิโลกรัม
ครับ
ตื่นเต้นมากเลยเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยลดน้ำหนักมาสารพัดวิธี yoyo effect ก็โดนมาแล้ว
ครับ
นะคะแล้วก็ไม่เคยลดเลยอดอาหารก็ไม่ลดเลย
ครับ
พอทานเจ้าตัวสลิมนะคะปรากฏว่าน้ำหนักลง3กิโลกรัมเลยพุงยุบสามีทักคุณผู้ชมขานี่เลยนะคะคุณรัชพรบอกสามีทักว่าพุงยุบไปเยอะมากเลยก็เลยกล้าแต่งตัว
ครับ
กล้าออกไปเจอผู้คนมากขึ้นนะคะหลังจากนั้นกินมาอย่างต่อเนื่องตอนนี้เนี่ยเซลลูไลท์ที่เคยมี ก็ไม่มีแล้วเคยเสียเงินไปกับการซื้อเครื่องสั่นสะเทือนทุกสิ่งอย่างคุณรัชพรบอกไม่หายเลยไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนะคะครีม6กระปุกให้มาพร้อมกับเครื่องสั่นสะเทือนก็ไม่หายนี่แต่พอทานนะคะ Perfecta Slim เข้าไปคุณผู้ชมขาเดือนแรกลง3กิโลกรัมตอนนี้เซลลูไลท์ก็หายพุงก็ยุบนะคะรู้จัก Perfecta มาใน4เดือน
ครับ
ใช้เวชสำอางทุกตัวเลยตอนนี้นะคะยกเว้น eye cream เพราะว่าไม่ค่อยมีปัญหาแต่ก็กำลังจะสั่งซื้อเพราะว่า
ครับ
เห็นคุณสมทวิน <laughs> คุณสมทวินใน VTR นะคะโอ้ยเลข6แล้ว
ครับ
ผมฉันยังแดงเลยหน้าตึงมากเห็นคุณสมทวินปุ๊บรอไม่ได้คุณณัชพรบอกกำลังสั่งอยู่
ครับ
eye cream ใช้ด้วย
ครับ ครับ
นะคะและนี่เลยนะคะบอกว่าตอนนี้เนี่ย ครอบครัวรักกันมากขึ้น
ครับ
นะคะบอกเลยบอกว่า ไม่ใช่ช่วยแค่ผิวพรรณและความงามของผู้หญิงเท่านั้นนะคะแต่ยังช่วยให้สถาบันครอบครัวมั่นคงด้วยค่ะเพราะถ้าดิฉันไม่มาเจอ Perfecta สามีดิฉันคงหาผู้ช่วยภรรยามาให้แน่ๆเลยค่ะนี่เลยนะคะแล้วมีคำถามฝากมาถามด้วยนะคะสุดท้ายขอขอบคุณ
ครับ
Perfecta และทีมแพทย์ทุกท่านอย่างจริงใจค่ะนี่เลยนะคะลงชื่อและเบอร์โทรศัพท์มาด้วยปิดไว้
ครับ ครับ
คุณณชพรจิตเจริญนั่นเองขอบคุณด้วยนะคะที่
ครับ
ส่งมาบรรยายเรื่องราวสนุกจังเลย
ครับ
แต่เข้าใจว่าตอนที่ช่วงที่เจอปัญหาเนี่ยเครียด
คงเครียดมานานนะครับใช้หลายๆวิธีบนใบหน้าก็ไม่ดีขึ้นใช้ธรรมชาติใช้สมุนไพรต่างๆหน้าก็แย่ลงนะครับ
ค่ะ ค่ะ <laughs> เอสอันนี้บอกว่าสั่งกระเป๋าสีชมพูไปสวยมากเลยค่ะ ลูกเนี่ยเอาไปใช้แทนเรียบร้อยแล้วนะคะคุณแม่สั่งใหม่ก็ได้โปรโมชั่นวันนี้ก็ยังแจกกระเป๋าใบใหญ่กันอยู่
ครับ
นะคะสำหรับ night cream day cream เซรั่มด้วยได้โฟมล้างหน้าด้วยถ้าเกิดโอนเงินมาก่อน
ใช่ครับ ใช่ครับ
คุ้มค่ากันอีกแล้วเหมือนเดิมเลยทีเดียวนะคะเอาล่ะ คุณณชพรได้ไปแล้วเรียบร้อยนะคะโฟมล้างหน้าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะจัดส่งไปให้ค่ะกลับมาที่
ครับ
night cream day cream ของเราได้เกริ่นไปนิดนึงเบรกที่แล้ว
ใช่ครับ ครับ ว่า day cream night cream เราเปรียบเสมือนกับเป็นยาสามัญประจำบ้านไปแล้ว
เหมือนเป็นอย่างนั้นแต่ไม่ใช่ยานะคะ
นะครับไม่ใช่ยา
ค่ะ
เป็นเวชสำอางที่เขาเน้นปัญหาในการแก้ไขปัญหาผิวหนังคนไทยโดยตรง
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นฝ้ากระรอยด่างดำจากสิว
ค่ะ
รูขุมขนกว้างหน้ามันหรือหน้าแห้งมากๆในช่วงหน้าหนาว
ค่ะ ค่ะ
ใช้ไปแล้วความชุ่มชื้นก็เกิดขึ้นมาหน้ากำมันน้อยลงฝ้ากระค่อยๆจางลง
ค่ะ
เพราะว่าเรามีสารประกอบหลักๆจากธรรมชาติที่เราเรียกว่าตัวแอสคอร์บิลซึ่งดีกว่าวิตามินซีเนี่ยหลายเท่าเลย
ค่ะ
เป็นโยชน์เลยก็ว่าได้
เยอะมาก
เขาบอกวิตามินซีเนี่ยเป็นอนุพันธ์เก่าแต่แอสคอร์บิลเป็นอนุพันธ์ใหม่
ค่ะ อือฮะ
ซึ่งอนุพันธ์ใหม่เนี่ยเขาเน้นปัญหาเรื่องฝ้ากระโดยตรง
ค่ะ
ทาไปแล้วแบบซึมแบบชั้นต่อชั้นเข้าไปแก้ปัญหาฝ้ากระบนใบหน้า
ค่ะ อืม
ดังนั้นเราทาตอนเช้าคือ day cream
ค่ะ
ส่วนคืนเป็น night cream
ค่ะ
night cream ก็เช่นกันทำหน้าที่ในขณะที่เรานอนหลับสนิทใช่ไหมครับตอนเรานอนหลับเนี่ย
ค่ะ
night cream ก็ทำหน้าที่แบบถือเครื่องมืออุปกรณ์มากมาย
อืม
ฝ้ากระที่มีอยู่ค่อยๆจางค่อยๆจางค่อยๆจางลงอย่างต่อเนื่องได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะต้องบอกว่าเป็นกลไกที่คุณผู้ชมคุณหมอเนี่ยนะคะที่เป็นทีมแพทย์ของ Perfecta เนี่ยคิด
ครับ
ค้นนะและใช้เวลาวิจัยนานทีเดียวอย่างไม่ต้องอะไรมากคุณผู้ชมสบู่เนี่ย
ครับ
นะคะที่คุณผู้ชมเห็นสบู่หนึ่งก้อนแต่กว่าจะออกมาเป็นสบู่คิดค้นวิจัยทดลองกันอยู่นานเลย
ใช่ครับ นานเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยธรรมชาติมีอีกหลายๆตัวที่เน้นเรื่องสิว
ค่ะ
แต่มังคุดนี่แหละที่เราไปศึกษามา
ดีที่สุด
ดีที่สุดแล้วคือเปลือกมังคุดนะครับ
ค่ะ
คือเขามีสารแทนนินและแซนโทน
ค่ะ
สองตัวเป็นตัวที่เน้นปัญหาเรื่องการต้านพวกเชื้อแบคทีเรีย
ค่ะ
คนที่มีปัญหาเรื่องสิวเยอะๆเป็นสิวหนองนะใช้เป็นตัวบรรเทาได้ดีขึ้นนะครับ
นะคะก็จะช่วยในเรื่องของการบรรเทาแล้วป้องกันการเกิดสิวขึ้นมา
ครับ หรือคนที่มีกลิ่นตัวแรงๆ
อ๋อ
ผิวหยาบมากๆผิวกระด้างมากๆใช้ไปแล้วผิวก็จะนุ่มขึ้นทั้งตัวลื่นขึ้นผ่องกระจ่างใสได้มากขึ้นนะครับ
ค่ะ โอ้โหคุณผู้ชมนี่ถ้าเกิดใครนะรับประทานอาหารเสริมนะคะตัว Perfecta White อยู่ด้วยนะ
ครับ
แล้วก็ใช้สบู่นะอาบน้ำนะคะโอ้
ครับ
รับรองผ่องแน่นอน
ผ่องครับ
นะคะแล้วก็จำได้ว่าเคยมีคุณพี่ที่ขอเรื่องของ body lotion มาก็อดใจ
อุบอิบไว้นิดหนึ่งตอนนี้พัฒนาอยู่ครับ
นี่คุณผู้ชม ครบถ้วนนะ Perfecta นะคะดูแลเราครบถ้วนทุกอย่างจริงๆเลยแต่ว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่ใช่แค่นี้อ่ะแก้ปัญหาสิวไปแล้วสิวที่ปูดๆขึ้นมายุบลงไปนะคะแต่บางครั้งก็ต้องดูแลในเรื่องของรอยสิวด้วย
ครับ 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 ใช่ครับ
ต้องบอกคุณผู้ชมว่าขณะที่เป็นสิวอยู่นะแล้วคุณผู้ชมใช้เซตของ Night Cream Day Cream นะคะ
ครับ
ดีมากๆเลยเพราะว่าตัวนั้นเองเหมือนกันแต่ก่อนนี้คือถ้าเป็นสิวปุ๊บต้องทิ้งรอยค่ะ
ใช่ครับ
ไม่บีบไม่ยุ่งกับเขาก็ทิ้งรอยอยู่ดีอาจารย์คะ
ปกติแล้วรอยสิวเนี่ยอยู่บนใบหน้าเรานานมากเป็นปีก็มีบางคนปีครึ่งก็มีนะครับเพราะว่ารอยสิวคือเซลล์ผิวหนังที่มันเสื่อมสภาพไปแล้วแล้วก็อยู่บนใบหน้าของเรานะครับถ้าใช้
ค่ะ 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 ค่ะ
day cream night cream เป็นประจำรอยดำๆรอยแดงๆหรือรอยคล้ำที่เกิดจากฝ้ากระค่อยๆจางลงอยู่แล้วแต่ถ้าเราพูดถึงฝ้ากระไปแล้วเนี่ยก็ยังไม่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
perfect ต้องพูดถึงเรื่องริ้วรอยด้วยนะครับ
เพราะว่าไม่มีใครที่ไม่มีริ้วรอย
ใช่ครับทุกคนต้องมีหมดนะครับ
ต้องมีเพราะว่าต้องอายุเยอะขึ้นกันทุกคน
ใช่ครับ
ค่ะ
คือจะเรียนว่าจริงๆแล้วเราไม่สามารถหยุดอายุของเราได้
ค่ะ
ไม่สามารถหยุดความชราของเราได้แต่ทางทีมแพทย์ของเราไปศึกษามาโดยตรงมีใบเขาเรียกเป็น
ค่ะ
American Board ทางด้าน anti-aging นะครับเขาเรียกว่าการประคับประคองเซลล์ผิวหนังของเราให้ก้าวเข้าสู่วัยชราเนี่ยให้ช้าที่สุดเลยนะครับยืดระยะเวลาไปนะครับ
อืม ค่ะ ยืดอายุ ยืดอายุผิว
ใช่ครับ
ค่ะ
ทำได้
ทำได้
อยู่ในตัวเซรั่มขวดนี้นั่นเอง
นั่นเองนะคะ
ที่คุณสมทวินใช้อยู่นะครับ
นี่เลยนะคะตอนนี้คุณสนทวินเป็นดาราของ Perfecta มากเลยทีเดียวนะคะคุณผู้ชม
ครับ เรามาดูส่วนประกอบของตัวเซรั่มกันว่าทำไมก็ถึงแก้ปัญหาเรื่องริ้วรอยแห่งวัย
ค่ะ
ทำให้ดูดีขึ้นมาได้นะครับแบบคร่าวๆนะครับตัวเซรั่มเนี่ยก็มีส่วนประกอบหลักๆที่เราเรียกว่าตัว
ค่ะ
hyaluronic acid ตามหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งตัวนี้เขาจะเน้นในเรื่องการช่วยลดเลือนริ้วรอยเหี่ยวย่นบนใบหน้า
ค่ะ
ช่วยยกกระชับผิวหน้าช่วยเติมเต็มร่องลึกบนใบหน้าได้ด้วยนะครับ ถัดมา
ค่ะ
เมื่อเราอายุมากขึ้นบางคนชอบไปฉีดยาฉีดทำให้ผิวหน้าตึงมากขึ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
หลังจากที่เราใช้เซรั่มไปแล้วเนี่ยกากบาทไม่ต้องใช้
ไม่ต้อง เจ็บตัว
ใช่ครับเราทาเป็นประจำบนใบหน้าก็กระจ่างใสได้มากขึ้นเหมือนกัน
ค่ะ
ดูเรียบเนียนมีน้ำมีนวลได้มากขึ้นเพราะว่าเรามีตัวนี้นั่นเอง
ค่ะ
ตัว hydrolyzed elastin
ผสมอยู่ในนี้เลย
ใช่ครับ
เป็นการเติมเข้าไปผิวเลย
ใช่ครับสังเกตทางซ้ายมือคือวัยรุ่น
ค่ะ
คือผิวหน้าก็เรียบตึงดูกระชับพออายุมากขึ้นก็ดูเหี่ยวย่นมากขึ้น
หย่อนเลยคุณผู้ชมจะเห็นฐานล่างนะโค
นะครับ โค้ง้ไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นใช้เป็นประจำเนี่ยช่วยปัญหาร่องลึกได้ดูเรียบเนียนสดใสเพิ่มความยืดหยุ่นปัญหาหลุมสิวนั่นเองนะครับ
งเลยนะคะผิวยุบลงมา ค่ะ ค่ะนะคะคุณผู้ชมค่ะชุดนี้ก็เลยให้ความ
ครับ
perfect กับผิวพรรณของผู้ที่ใช้ได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะอยากจะชวนคุณผู้ชมมาดูเนื้อเซรั่มกันบ้างนิดนึงก็แล้วกันนะคะต้องบอกว่าเป็นเซรั่มที่มีความใส
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ซึมซับได้ง่ายจริงๆคุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าไม่มีความมันเลยนะคะ
ครับ ใช่ครับ
สำหรับเจ้าเนื้อเซรั่มนั่นเองคุณผู้ชมค่ะก็จะเป็นใสๆแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
ครับ
ไหนดีนี่นะคะ คือใสๆเหมือนน้ำเลยคุณผู้ชม
ใสๆแต่เข้มข้นมากนะครับ
แต่ภายในความใสๆเนี่ยค่ะบรรจุไปด้วยต้องบอกว่าส่วนประกอบ